การทำ Relex Smile เจ็บหรือไม่ ก่อนทำเตรียมตัวยังไง และหลังทำอาการเจ็บเจ็บแค่ไหนเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาไขปริศนานี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดร.ตุลยา Community นะคะ คำถามที่เรามักจะได้ยินมาเสมอเลยว่าการทำ Relex Smile เจ็บหรือเปล่า ความรู้สึกของการทำ Relex Smile ที่ว่าเจ็บเนี่ย จะเป็นความรู้สึกของสัมผัสเทียบเท่ากับสัมผัสของ Contact Lens บนตาค่ะ เพราะว่า process ของการทำ Relex Smile เนี่ยประกอบด้วย สอง ขั้นตอน คือขั้นตอนที่ หนึ่ง คือใช้ Femto Second Laser ในการเจียระไนแล้วก็ทำ lenticule นั้น กับขั้นตอนที่ สอง คือดึง lenticule ออกจากตานะคะ และขั้นตอนที่ หนึ่ง ที่เป็นการทำ lenticule นั้นนั่นแหละค่ะ เป็นการวาง Contact Lens ที่เรียกว่าโคนนะคะ กระทบบนตา เพราะฉะนั้นความเจ็บปวดนั้นน่ะจึงเทียบเท่ากับสัมผัสของ Contact Lens ขณะที่เราแตะ Contact Lens บนตาเท่านั้นเอง และนั่นก็คือการที่เบาจนไม่เจ็บเลย และสัมผัสอยู่แค่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วินาที อีกขั้นตอนหนึ่งคือขั้นตอนที่เราดึง lenticule ออกมา ซึ่งในขั้นตอนนี้เราหยอดยาชาก็เพียงพอ คนไข้ส่วนใหญ่หลังทำ Relex Smile จะพูดว่าเสร็จแล้วเหรอ ไม่เจ็บเลย เบามากนะคะ แล้วทำ Relex Smile จะเจ็บตอนไหน ที่เราเจอคือช่วงที่เมื่อไปใช้สายตาแล้วล่ะค่ะ ก็คือว่าหลังทำ Relex Smile เนี่ยเราจะมีความรู้สึกที่ยังไม่ได้ชัดมากนักนะคะ จะเห็นเป็นฝ้าก่อน เป็นฝ้าหมอกอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วัน ลักษณะที่คนไข้เขาอธิบายคือเหมือนกับ คอนแทคเลนส์ที่ล้างไม่สะอาด หรือแว่นที่ล้างไม่สะอาด แต่หลังจากนั้นก็จะหายไปนะคะ หมอกจะหายไปหลัง สี่ วัน และความคมชัดก็จะค่อยเกิดขึ้น ความสะดวกสบายที่เกิดจากการทำ Relex Smile ทำให้บางครั้งเนี่ยเราเผลอไผลใช้ตาใช้งานหนัก และเมื่อเราใช้งานหนัก อันนี้แหละค่ะนำไปสู่การปวดตาหลังจากการใช้หลังจากการรักษาสายตา ทางแก้ทำยังไงเหรอคะ ก็คือว่าเราจะต้องกำหนดการใช้งานให้มีการพักเสมอนะคะ กฎ สามสิบ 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 ที่ได้ยินมาตลอดเวลาก็คือใช้งาน สามสิบ นาที พัก สามสิบ วินาที โดยการอาจจะหลับตาหรือว่าเปลี่ยนจุดเพ่งไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะแก้ไขอาการปวดหลังจากการทำ Relex Smile ได้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากภาวะ Overuse ค่ะ สรุปแล้วการทำ Relex Smile ไม่เจ็บเลย ระหว่างที่ทำสัมผัสนั้นเบาเหมือน Contact Lens ที่แตะบนตา ตอน Remove Lenticule ก็ไม่เจ็บ อาจจะเจ็บหลังจากทำที่ตาเนี่ยกำลังปรับการหายที่เราใช้งานที่เราอาจจะเผลอใช้หนักนะคะ ซึ่งวิธีการแก้ไขก็คือการพักเสมอใช้หลัก สามสิบ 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 และอย่าให้ตาแห้งเท่านั้นเอง การดูแลตัวเองตอนหลังทำ Relex Smile ให้ไม่ปวดง่ายนิดเดียวกด สามสิบ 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 และน้ำตาเทียมดูจะเป็นคำตอบนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับการรักษาสายตาหวังว่าจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง หากเรื่องนี้ดี เรื่องนี้ท่านชอบ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้สั้นๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับการรักษาสายตาและเรื่องของตานะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะคะ วันนี้หมอขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ